ก็คุยนะตาเบิกบานชื่นเชิดหน้าเชิดตาเลย เอาเลยเลยถ่ายยังล่ะตอนนี้น่ะ
ถ่ายแล้วค่ะ
เออโอ้ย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 ไว้ เอาไว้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  โอ้คุยอะไรนะภาษาดอกไม้ เออ คุยภาษาดอกไม้ เขาคุยกันภาษาดอกไม้นะคะ โอ้ อุ๊ย ภาษาดอกไม้ ดอกไม้จริงๆ โอ้ โอ้โหเอาทำแขนไปหน้าไปหลัง ออกกำลังออกไปหน้าไปหลัง เอาตาโตโตเอาคุยเข้าไป คุยเข้าไป คุยเข้าไป จะเอายังไงกันแน่จะเอายังไงกันแน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแข็งแรงจริงๆ แข็งแรงจริงๆโอ้ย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 ครบ3 เดือนนี่มันคึกคักจริงๆเลยนะ เอาคึกคักจริงๆเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาปากเข้าไป ตาดำปีเลย ตาดำปีเลย โอ้เอาเกรงเลยชอบเกรงจริงๆ มันน่าขำนักเลย หน้ามากนะมันน่าขำนักเลยน่าขำใช่ไหม เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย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  โอ้ ทำไมหนูอารมณ์ดีจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอารมณ์ดีจังนานเอาถ่าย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 เอาถ่ายถ่าย โอ้ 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 ไหน ไหน ไหนโอ้โอ้โอ้ดึงน้ำลายตัวเอง โอ้โอ้ดึงน้ำลายตัวเอง เองก็ เนี่ย
บนผนังติดกัน และเรื่องราวที่เขียนส่วนใหญ่คือเรื่อง
ก็ใส่ชุดสวย ใส่ชุดสวยสวย ใส่ชุดสวยสวย ใส่ชุดสวยๆทำไมชอบเกรงชอบกลั้นหายใจแบบนั้น นี่นี่นี่ไหน นี่นี่ จ้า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 ไหนไหนโอ้ ไหนเดี๋ยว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 ไหนไหนไหน ไหน